เราก็มาเอา keyword นะครับที่เราได้ เตรียมไว้นะครับ จาก ขั้นตอนที่แล้วนะครับ ไป ที่ Google นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับ keyword ที่เราทำไว้ในขั้นตอนที่แล้วนะครับที่ Google Google Keyword Planner นะครับว่า แต่ละคำเนี่ยที่เราเลือกมานะครับมีการ search เท่าไหร่นะครับที่ Google Planner นะครับจะเน้นดูว่ามี traffic ใน keyword หรือไม่นะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างเช่นคำนี้นะครับเราก็เลือกคำนี้นะครับ ไปนะครับ ลองดูนะครับว่า คู่แข่งเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีการค้นหาสูงอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะหนึ่งร้อยนะครับ ต่อไป อ่าตรงนี้เห็นอะไรไหมครับเราจะเห็นโปรแกรม seoquake นะครับเป็นโปรแกรมที่จะบอกค่าต่างๆตรงนี้นะฮะ อันนี้แต่ละ ยู อาร์ แอล นะฮะก็จะมีข้างใต้ก็จะมีค่าที่บอกไว้ให้เราเพื่อเราจะได้ดูได้ง่ายๆครับใช่ไหมฮะอันนี้เห็นไหมครับ ค่า พี อาร์ นะครับ นะเราจะเห็น ค่า พี อาร์ เห็นไหมฮะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ดูอันแรกเลยนะฮะเราบอกว่าค่า พี อาร์ เอาหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมฮะศูนย์ หนึ่ง สอง นี่โอ้โหนี่ก็คือ ค่อนข้าง อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าจะใช้คำนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เราเราจะคิดว่าจะแทรกอันดับนี้ไหมครับ นะฮะ เราก็คิดว่าอาจจะไม่เอานะครับ นะ หรือใครจะลองดูก็ ก็ลองดูนะครับแต่ผมถ้าเป็นผมเห็นอย่างนี้ก็ เพราะว่าอันดับสุดท้ายนี่ยังเป็น พี อาร์ สาม อยู่เลยครับ นะฮะ อย่างนี้ผมก็จะผ่านนะครับผม ไม่ ไม่ไม่ ไม่ทำต่อแล้วนะครับ พี อาร์ สูงๆแบบนี้แล้วก็สมมติถ้าเราเราจะคำคำนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดู on page เราก็ก็ดูได้นะฮะ best exercise นี่ฮะ อย่างใน title เขาก็จะมีคำว่า exercise weight loss นะครับ จะขึ้นตัวแดงๆเนี่ย exercise to weight loss นะครับ food weight loss คือใน title เขาก็จะมีเห็นไหมครับ มี keyword นะฮะ title นี่ ยู อาร์ แอล คือตรงนี้นะครับ ยู อาร์ แอล มีคำว่า exercise เช่นอันดับนี้มีคำว่า exercise อันนี้ จะมีคำว่า exercise slash แล้วก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ เป็น อยู่อ่า title ของเขานะครับ ก็ให้ดูว่า เวลาเราจะดูว่า ลิงก์นะครับ ลิงก์ก็คือตรงนี้ ลิงก์มี keyword หรือไม่ อันนี้ มี เป็น title นะครับ มี keyword หรือไม่ นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหานะครับ ในเนื้อหาเขาก็จะมีคำว่า lost weight exercise bed อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ คำหลักนะครับ อย่างนี้ก็ไม่เอา ก็ผมก็หาใหม่ นะฮะ คำนี้ไหม คือผมดูแล้วเนี่ยคำมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมจะข้ามบอกโอ้นี่นี่การค้นหาเป็นหมื่นใช่ไหม นี่การค้นหาหลักพันนะครับ อ่าผมดูคำแล้วอ่ะผมลอง ผม ชอบสมมติผมชอบคำนี้ อ่ะผมลองดูคำนี้บ้าง ก็มาดู อันดับหนึ่งดู พี อาร์ ใช่ไหมครับ ดู off page ก่อน ก็ดูง่ายครับนี่ยกหน้าสุดดูง่ายหนึ่งหนึ่งสี่ ดูอันดับสุดท้าย โอ้ยังห้าอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม พี อาร์ หนึ่งถึงอยู่ข้างบนนะครับ แสดงว่าจะมีปัจจัยอื่น เพราะว่าจากที่ รู้มาเมื่อกี้นี้ สิ่งที่พิจารณามีหลายอย่างใช่ไหมฮะ พี อาร์ มี backlink ด้วยเขาอาจจะได้เรื่อง backlink มีอายุของโดเมนใช่ไหมครับ แล้วมีเรื่อง on page อีก นะครับ แต่เอาเป็นว่าการได้ พี อาร์ จาก Google นั้นไม่ได้ง่ายๆครับ ถ้าเขา พี อาร์ สูงเนี่ยเราก็หลบนะครับ ไม่สู้กับเขา หรือถ้าจะสู้ก็ต้องดูว่า on page off page เขาดี on page เขาอ่อน ไหม ถ้า on page อ่อนก็จะลองทำดูไหม ก็ลองทำดู ได้นะครับผม อย่างดูตอนนี้ on page อ่อนไหม นี่เขาก็มีใช่ไหมแดงๆนี่คือ keyword เขาฮะ เขาก็มีนะครับ ในใน title นะครับ ก็มี อาจจะไม่ตรงทีเดียว บางทีมันจะเป็น แอล เอส ไอ keyword นะฮะ เป็น relate บ้าง ซึ่ง Google ก็ให้น้ำหนักกับเรื่อง แอล เอส ไอ หรือให้น้ำหนักกับเรื่องการ relate keyword อยู่ด้วย ไม่ได้มีความเจตนาจะทำ keyword ตรงๆ เป๊ะๆ นะฮะ ถ้าสมัยก่อนอาจจะเป๊ะๆ ตรงๆ แต่เดี๋ยวนี้ Google อาจจะมองเป็นสแปมก็ได้นะครับ นะฮะ ที่จริงการการที่เขาขึ้นอันดับยังมีหลายปัจจัยมากเลยนะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างคร่าวๆเพื่อเราจะหา keyword แบบง่ายๆสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะ ยังมีอีกเยอะแยะมากเลยอัลกอริทึมของ Google ในการจัดอันดับนะครับ เราไม่ได้รู้ได้หมดทุกอย่างนะครับ นะฮะ แล้วก็ไปหาคำต่อไปอีกนะครับว่า เออคำไหนนะฮะ ผมสนใจคำนี้ครับ เพราะว่า เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันเฉพาะเจาะจงดีที่ผมเคยบอกตอนแรกเนี่ยผมชอบคำนี้ เพราะว่า มันมีตัวเล่นด้วย คือแต่ละเรื่องนี่มันเป็นคำกว้างๆในความรู้สึกของผมว่ามันมันก็คือการหา exercise ลดน้ำหนักทั่วไปแผนลดน้ำหนักอะไรที่มัน work มันคือมันเป็นคำที่มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงเลยนะฮะ ทั่วๆไปเลยนะฮะแม้จะเป็น long tail แต่มันก็ไม่มีความเฉพาะเจาะจงหรือนึก มันกว้างเกินไปไม่มีจุดเป้าหมายที่จะเล่นได้เท่าไหร่ แต่คำนี้เนี่ยผมชอบเพราะว่าหนึ่ง เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นความเจาะจงที่เขาสนใจสินค้าประเภทนี้ครับ ที่เป็น เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ ครับนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือ เราดูเทรนด์มาแล้วใช่ไหมฮะว่า เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันโอเค นะครับถูกไหมครับเทรนด์ของ เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันมานะครับ ช่วงนี้มันมานะครับ มันกำลังมานะฮะ นะครับ แล้วเราก็ดูตรงนี้อีกว่า เออเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับทำไมผมสนใจ เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยเห็นไหมที่นี่มันเริ่มมาครับ เห็นไหมครับพุ่งขึ้นมาเลยครับ นะจากแต่ก่อนยังเฉยๆนะฮะแสดงว่ามึงเริ่มมามามามีอะไรสักอย่างในการคิดอะไรช่วงนี้หรือเปล่า นะฮะ แม้การค้นหาตรงนี้นะครับ จะ search จะน้อยนะครับ ผมก็ยังสนใจอยู่ดีเพราะอะไรครับ เพราะว่า น้อยแต่มีคุณภาพได้ครับ ถ้าขึ้นอยู่กับการทำ landing page แล้วครับ และที่สำคัญการค้นหาคำนี้เนี่ยบอกว่าให้รู้ว่า ผู้ค้นหามีเป้าหมายเลยครับ สนใจ เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ จริงๆ จึงถามว่า เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย scam หรือเปล่า ถูกไหมครับ หลอกลวงหรือเปล่า แสดงว่ากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันคล้ายๆเป็นกึ่ง buyer buyer keyword ของความรู้สึกของผมแล้วนะครับ ว่าการค้นหาคำนี้แสดงว่าเขาสนใจคำนี้ค่อนข้างจริงๆนะฮะ แต่พวกนี้ผมยังมองว่าเขายังกว้างๆอยู่ครับ พูดง่ายๆ search น้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพอาจจะสูงกว่านะครับ นี่ในมุมมองของผมนะครับ คำนี้ก็เกือบจะน่าสนใจแต่ก็ยังถือว่าตรงนี้ สี่สิบ คือน้อยเกินไปนะครับ ไม่มีอะไรเด่นนะครับ นี่ผมก็จะผสมผสานให้ดูระหว่างการวิเคราะห์ตรงนี้กับการในการวิเคราะห์ใน Google Planner นะครับ กับการที่ไปใช้ เรื่องของ การวิเคราะห์คู่แข่งผสมผสานกันในการจะเลือก keyword ที่จะไปทำนะครับ นะฮะ อ่าถ้าผมสนใจคำนี้ใช่ไหมฮะผมเอาคำนี้ไปนะครับ ไปดูคู่แข่งหน่อย ว่า เออเราจะแข่งกับเขาไหวไหม อ๋อ ครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ อือหือ เริ่มเข้าทางหรือยังครับ อันดับหนึ่งนะครับ เอ็น เอ นี่คือ พี อาร์ ยังไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ คือต่ำกว่าหนึ่งอีกนะครับ เอ็น เอ เนี่ย อันดับสองก็ เอ็น เอ ครับ โอ้โห พอดูค่า backlink นะฮะ ตรงนี้นะครับ ค่า backlink นะครับ สองอันนี้เนี่ย ศูนย์ศูนย์ครับ โอ้โห ยิ้มแล้วครับ ไม่มี backlink ครับ ตรงนี้ครับ อ่า อันนี้ backlink อันนี้มีนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ อันดับสอง โอเค อันนี้นะครับ พี อาร์ สอง แต่ backlink เป็นไงฮะ ศูนย์ห้า ผมดูสองอย่างนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่คือ โอเค แล้วตรงนี้เป็นไงฮะ พี อาร์ ศูนย์ครับ ศูนย์ครับ backlink ครับ ตรงนี้เป็น backlink domain ก็มันก็เยอะเขาแสดงว่าแต่ว่าเพจนี้มันน้อยนะครับ ก็เราสนใจที่เพจเป็นหลักนะครับ พี อาร์ สาม backlink เป็นไงครับเพจนี้ ไม่มากครับ นี่ก็คือในมุมมองของผมนี่ศูนย์เห็นไหมฮะ เอ็น เอ เอ็น เอ พี่น้องเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห พี อาร์ นี่เข้าทางเรา แล้วก็ดูค่า backlink ก็ไม่ได้สูงนะครับ อืม น่าสนใจไหมครับคำนี้ อย่างที่ผมบอกนะ น่าสนใจครับ แต่ว่าแน่นอนการ search ก็อยู่ตรงนี้นะ เท่านี้นะฮะ ถ้าพี่เพื่อนๆไม่รู้สึกว่าต้องการ traffic เยอะ คือ คือ traffic มันไม่เยอะ แต่มันมีความคมใน keyword ที่ทำ content ได้เจาะจงนะฮะ ในการดักจับ ดักจับผู้มุ่งหวังนะฮะ ที่เข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนเขา convert เป็นการซื้อ หรือ หรือการเก็บ email list ก็ได้ เราทำ landing page เพื่อเก็บอีเมลเพื่อที่จะทำในระยะยาว หรือส่งมาที่แฟนเพจ เยอะครับ นี่ครับ เพราะว่าเขากำลังจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ เราก็เติมข้อมูลให้เขาเลย นี่คือไปถึงเรื่องการทำ landing page แล้วนะครับ แนะเลยไปแล้วนะฮะนี่นะครับ พอเห็นภาพใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ผมถือว่าเจอแล้วนะครับ สนใจครับ ก็วันละประมาณ สิบกว่านะฮะ สิบห้า สิบหก คนนะฮะ แต่ถ้าเกิด สิบห้า สิบหก คนนี้นะครับ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สักสองคน คนสองคนเนี่ย เขาซื้อคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้วนะครับ สินค้าของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ในเรื่องของการทำอันดับ อ่ะนะเราเข้าไปดูหน่อยอันดับหนึ่งเขานะ ต่อไปคือเราดู landing page เขาเลย เออ ว่าจะได้ไอเดียไง เวลาเราเห็นปุ๊บเราก็จะดู landing page เขาทำอะไร เขาบอกว่าไง เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ scam นี่ อันนี้คือแปลว่าใน title เขามี keyword เลย ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการ scam scam ของไอ้ตัวนี้เลยว่า เอ๊ะ ตัวนี้หลอกลวงไหมเนี่ยเขาเขียนบทความเจาะจงอย่างนี้เลย เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ scam เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เน้นอ่านอ่านเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นแต่ keyword ของเขาเนี่ย scam เนี่ย เอฟ โอ เอ็กซ์ scam เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยฮะ นี่เขาติดอะไรครับ banner เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มีคอมเมนต์นะครับ ก็ตรงนี้ติด Social Network เห็นไหมครับ แชร์ยังศูนย์อยู่เลยนะครับ Twitter ยังศูนย์อยู่เลยนะครับ นี่ติด นี่ใช่ Google AdSense หรือเปล่าเนี่ยผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะแต่เข้ามาดูมันก็เราเข้ามาดูเพจข้อมูลเขาเราทำให้ดีกว่าเขาได้ไหมหน้าตาอย่างเงี้ยฮะ นี่อันดับหนึ่งนะครับ ดูอันดับสอง อ่า นี่เลยใช่ไหมฮะ product ของเราเลยนี่ฮะ นี่เขาเพจนี้นี่เขาทำเพื่อโปรโมท product ตัวนี้ของเขาเลยนะฮะ เอฟ โฟร์ เอ็กซ์ Training เลยนี่ฮะ นี่มี keyword คำนี้ใน ใน title เลยนะครับ ในลิงก์เนี่ยครับ slash ตรงนี้นะฮะ นี่เขาก็อธิบายไงฮะ keyword เห็นไหมฮะ ตัวหนา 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 แนะนำเลยนะฮะ มีรูป มีอะไรนี่ ชัดเจนมาก นี่อันดับสองครับ เพื่อนๆพอได้แนวทางหรือยังครับ ในการหา keyword ผมทำวิดีโอมาทั้งหมดสี่ตอนแล้วนะครับผม ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราต้องหา Product ก่อนนะครับ ไปหาที่ ClickBank นะครับ ClickBank เข้ามาแล้วดูค่าเลยครับ อย่างตัวนี้ใช่ไหมที่เราเอาไปทำก็คือค่า gravity ครับ ใช่ไหมครับ ค่า gravity สองร้อยกว่า โอเค สูง มีคนทำเยอะ มีการ rebin ด้วย ทำแล้วยาวได้นะ ถ้าเขาอาจจะมีการ rebin ก็ได้ สินค้าตัวนี้ซื้อซ้ำได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอาตรงนี้ชื่อสินค้าไปดูเทรนด์ นี่สินค้าตัวนี้นะชื่อสินค้าไปดูเทรนด์ เทรนด์โอเค แล้วเราก็เอาหา keyword เรามีได้ keyword ตัวนี้มา เราเอา keyword ตัวนี้ไป แตก ที่ Google Planner แล้วก็เลือกคำที่มี traffic มีคน search พอสมควร ไอเดียของ keyword น่าสนใจ แล้วเราก็ เอาไป วิเคราะห์คู่แข่งด้วย seoquake ว่าเป็นยังไง แล้วเราก็เข้าไปดู landing page เขา ว่าเราจะแข่งขัน ได้ไหมทำได้ดีกว่าเขาไหม นะฮะ นะครับ ก็ขอ จบเนื้อหานะครับ เรื่องการหา keyword นะครับ ในชุดนี้นะครับที่มีทั้งหมด สี่ ตอนนะครับ ผม นัด IM นะครับ เชื่อว่าการทำ IM นั้นสามารถ จะเป็น Passive Income ได้ถ้าเราตั้งใจศึกษาไม่ยอมแพ้ซะก่อนนะครับ และเพื่อนๆครับ ผม ได้เปิด กลุ่ม Facebook ขึ้นกลุ่มหนึ่งนะครับ ชื่อ กลุ่มว่า Passive Income จากงาน IM Style นัด IM นะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้การทำ IM นะครับ ให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียน เรียนรู้งาน IM นะครับ ได้ในกลุ่ม Passive Income นะครับ ผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ